เอาเหล็กไหลนี่แหละธาตุนี่แหละใส่ท้ายรถกระบะอีกคันหนึ่งไป เขาเห็นแสงออกไหมคะ เราขี่ขึ้นมาหน้าแล้วเขาเขาขี่ตามหลัง เขาเห็นแสง เป็นแสงพุ่งออกจากท้ายรถเลยเขาบอก เขาพูดแล้วเขาขนลุกกันทั้งทั้งทั้งผัวทั้งเมีย นั่งกันไปเนาะกับอาจารย์องค์หนึ่งก็ไปวันนั้นไปพี่พี่อ้อยก็อยู่นั่นนะเนาะ
กลางวันหรือกลางคืนที่ว่าเห็นแสง
กลางวันกลางวันกลางวันเลย
แสงออกมาจากหลังรถ
ใช่กระบะรถเลย
อ่า
อันท้ายรถไหมรถเก๋งนะรถเก๋งไป
ลักษณะของแสงเป็นยังไง
เขาบอกว่าแสงออกใช่ไหม
เหมือนส่องไฟฉายไหมเหมือนสปอตไลท์ไหม
ใช่ใช่ประมาณนั้น
อืม
แสงพุ่งออกมา เขาเขาทั้งผัวทั้งเมียเขาเขาคือเขาอยากถ่ายไว้อะแต่ถ่ายก็ได้
อืม
แต่ที่บ้านนี้ก็มีนะ
อืม
มีลูกไฟสี่ดวงลอยวน ครั้งแรกที่เอาขึ้นมานะครั้งแรกที่เอาขึ้นมาเนี่ยก็มีแสง แสงเป็นแสงแบบ แสงมันดวงไฟค่ะลอยลูกใหญ่เท่า เท่านี่แหละกำปั้นมือนี่แหละใหญ่ๆใหญ่ๆเนี่ยลอยวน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  นานมากทีนี้โยก็เลยบอกว่าอันพี่มัด อัน ลองดูก็วางสิว่าเป็นแสงอะไรนี่เนาะเพราะว่าเขาสว่างหมดเลยพอแสงนี่ดับวูบ หายไปนี่ดาวเต็มฟ้าเลยนี่ อ่ะทีนี้ก็เลยมานั่งคิดกับสองคนไม่ใช่ละไม่ใช่ว่าแสงที่เขาเอามาจาก
อืม
อ่าพวกหางเครื่องอะไร
อืมอืมอืม
มาแสดงเอา
อืม
เออ
มันมันมันไม่ใช่อ่ะมันมันมันผิดกันถ้าเป็นแสงนะมันต้องมีแสงสีขาวพุ่งขึ้นจากดินสู่ฟ้าเนาะแต่อันนี้ไม่มี
อืม อืม เหมือนสปอตไลท์เวทีหมอลำไหมเราคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมใช่ไหม
ใช่ใช่แต่อันนี้ไม่มีค่ะไม่มี พอแสงนี่หมดก็คือว่าท้องฟ้าเนี่ยดาวขึ้นมาผึบ ขึ้นมาผึบเลยตอนที่ว่าแสงนี่อยู่คือดาวไม่มีเลยดาวไม่มีเลยแม้แต่ดวงเดียว พอแสงนี่หายไปจ้ะคือสว่างสวัยเลยเอาพูดง่ายๆสว่างแบบ
สว่าง
อันนี้เขามานะ แช่ข้าวเขามาเอา มาแช่ข้าวนึ่งข้าวเหนียวนะคะเอาก็แต่งมาแช่ข้าวอย่างนี้นะคะ
อืม
ทีนี้ก็ก็ลุกมาเห็นก็เรียกแม่แม่แม่มาดูเขาว่าอะไรเหรอ มีแสงอะไรแม่แสงอะไรนี่ของขึ้นมาแล้วอยู่ในบ้านที่แรกไม่ได้หลายขนาดนี้
อืม
มีแค่สองสามองค์
อืม
องค์แรกอะองค์องค์ใหญ่ ใช่ค่ะนี่องค์นี้คือองค์แรกๆที่ที่เอามา
อ๋อ
แต่ว่าอยู่
ครั้งแรกเลย
อืม
อยู่อยู่หมองที่ไทยอ่ะเหลี่ยม
จ้ะ
อืม
มองมีที่ถือแล้ว
นี่
จะมาในประมาณประมาณ
อันนี้อันนี้เพิ่งได้ม
โอ้
เขาไป
า
องค์นี้สวยนะเนี่ย
ค่ะไม่ไม่กี่วัน
เอ๊ะ
ครับ
เพิ่งขึ้นมานี่วัน
เดินเดินเดินมา จากมาอะไร
ประมาณ
มันจะหน้าของหินแห่จากก่อนนะมันหินจากก่อน
วันไหนวันจันทร์
อืม
วันจันทร์ที่แล้วค่ะ
นี่ยังเสีย
องค์นี้
แม่มันเป็นฐานที่แตกต่างจากธรรมชาติอื่นตั้งเรือเป็นเป็นชาติอยู่
แต่องค์นี้มาตั้งแต่เริ่มเดิมทีตั้งแต่
กี่ปีแล้วครับ
คือหมู่
อุ้ยเกี่ยวข้าวนี่ไหม
ครับ
เพิ่งเกี่ยวข้าวเนี่ยปี
เป็นเป็น
เกี่ยว
นี้อะนะ
ใช่เพิ่งเกี่ยวข้าว
อ่าเพื่อว่าไอ้พวกค้าขายนะร้านค้าที่บูชาไปนะผม
อืม
อ่าอย่างพวกเซ็นของไม่จ่ายเงินเนี่ยพอไปก็เอาคืนมา
อืม อืม
เอาคืนมาใช้หนี้หมดนะไม่ต้องไปโทรไปถามนะเอามาให้เอง
อ๋อ
ครับอย่างคนไม่เคยเข้าก็เข้าร้านซื้อของนี่นะก็จะมาดีก็จะดีกับพุทธคุณเกี่ยวกับพวกค้าขายพวกเงินทองไหลมา
ค้าค้าขายดี
อืม
เทมาเนี่ยก็จะดีอะ
ทุกอย่างเลย
อืม
นอกจาก
เป็นอะไรที่แบบ
ไอ้เกี่ยวกับค่าใช้ปลอดภัยแล้วนะยังมีอ่ามีในตัวอยู่แล้ว
อืม
เป็นคนที่บ่ค่อยเชื่ออีหยังง่ายๆมัน
ครับ บางคนก็โทรบอกโอ้ดีนะดีดีอันนี้ดี
อืม
เจอ
คนเป็นหนี้ที่นี่ปีสองปีไม่เคยให้ก็เอามาให้เพราะได้ไปก็เอามาให้หมดเออเอามาให้โดยบังเอิญโดยที่ไม่ต้องถามอะไรเลยก็เอามาให้เราอย่างเงี้ย
อืม
เราพูดให้
ก็คือมาจากแรด
อ่าใช่ค่ะคุณคุณก็จะดึงอะไรมาแบบนี้แต่เขา
ใช่
อืม
ก็จะอธิษฐานนะพวกเอาไปบูชาไปขอให้
ค่อยว่า
อะไรจะเดินร่ำรวยมีเงินมีทองไหลมาเป็นที่เป็นก็เอาคืนมาคืนมาเลยแล้วเขาจะอธิษฐาน
อืม
แล้วก็จะได้ตั้งใจต้องปรารถนาเขาทุกอย่างที่ก็เอาบูชาไปตอนมาแรกแล้วก็ตามมาองค์รักษาเขาเนี่ยตามมาที่บ้านเลยนะครับมาเป็นร่างใหญ่ดำเลยเหรอเดินเข้ามาบ้านมันดูเลยครับมาเลยนะ
เป็นถึง
เราเห็นนะไม่ใช่ภาพลองไม่หลับไม่ได้หลับนะครับคือเรื่องจริงเห็นจริงเลยนะครับ บางอยู่มาก็นั่งอยู่เนี่ยร้องเป็นเสียงคนร้อง
มีมีพระ นก ไหมคะ ตัวใหญ่ๆเลย
เหมือนเหมือนเหมือนว่าเจ็บปวดอะไรสักอย่างเข้ามาไม่ได้อย่างนี้แหละอยู่ร้องอยู่ข้างนอกนอกบ้านแล้วก็นั่งสมาธินั่งอยู่คนที่บูชาไปก็เห็นประสบการณ์เยอะแยะครับ
อืม
หลายอย่างก็ยิงมาแล้วก็ก็ก็ไม่แตกฮะ
ต้นไม้ล้มทับเกี่ยวแค่
ที่ อ่า เออเออ
หูเข็มขัดอ่ะ
อันนี้รถชนเด็กไอ้สองเดือนพี่อ้อยสองเดือนนะ รถอยู่ใต้ท้องรถนะคนก็เดินออกหมดแต่สี่คนนะไม่เป็นไรทุกคนแต่แม่แม่แขนองค์เดียวนะมีแม่องค์เดียว เด็กสองเดือนเด็กสองเดือนนะอุ้มอุ้ม
อืม
รถชนกระเด็นกระดอนไปคนละทิศทาง เป็นจักคน
อืม มีมีคามีคาถา
อยู่ที่สารคามเนี่ยจะมีองค์รักษาอยู่ตลอดประจำตัวตัวครับอยู่ในเขายึดตามตัวเลยพี่อ้อยครับองค์รักษาเขานะ
เราก็บอกว่า กายสิทธิ์
มีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ ครับ
อืม
คือแล้วมันต้องปลุกเสกก็ก็มีอยู่แล้วถ้าปลุกเสกก็ดีขึ้นดีถ้ามีอาจารย์ที่ดีเก่งก็คือจะก็จะพลังจะเพิ่มไป ทวีคูณไปอีก